ในวันนี้ที่เราได้พบกันบอกเลย คือความตั้งใจ และฉันมาเพื่อรับฟังคำตอบว่า say yes.
สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบพลังของดาบ Cid Kagenou นะครับเนี่ยหรือว่าดาบซิกนะครับไม่ว่าจะเป็น map ใหม่หรือว่า map เก่านะครับมาดูกันว่า map ใหม่กับ map เก่าเนี่ยดาบซิกอันไหนมันเท่กว่ากันนะครับแต่ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ดวงดีไปเลย 56% นะฮะเอาละครับก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวเรามาดู V1 ในภาคใหม่กันดีกว่าครับเนี่ยนี่คือหน้าตาดาบนะครับจะมีความดำความยาวนะครับนี่สวยงามแล้วก็ดูมีเกียรตินะครับโอเคก็การฟันนี่ การฟันจะเป็นอย่างนี้นะฮะถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ skill แรกเลยนะฮะเป็นการแบบว่าตัดแบบอย่างนี้นะฮะแล้วก็ skill 2ตัดรัวๆนี่สวยเลยนะครับ skill 3เป็นการหยุดเวลานะครับ skill 4 I am Atomic นี่ฮะแล้วก็ระเบิดโอ้โห Atomic เกมนี้นะฮะก็ถือว่าสวยเลยนะครับนี่มี cutscene นะครับโอ้โหแล้วก็ skill F เป็นการ heal เลือดนะฮะนี่ เอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์นี่ skill แรก skill 2 skill 3นะฮะแล้วก็ skill 4 Atomic นะครับ skill F เป็นการ heal นะครับนี่ถือว่าสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า V1 ของ Blox Fruits เก่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูภาคเก่ากันดีกว่าครับนี่ครับภาคเก่าเนี่ยนะครับดาบซิกจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะโอ้โหนะฮะก็เท่เหมือนกันนะครับเนี่ยเวลาถือดาบนะครับจะไม่เหมือนภาคใหม่นะครับนี่ฮะมันจะแบบว่ายืน act แบบนี้เลยนะฮะถือว่าดาบสวยอยู่นะดูดิมีความเรียวยาวแล้วก็มีความแบบว่าหนาของดาบนะครับแล้วก็แบบว่าบางๆนะครับโอ้โหแหลมๆเท่เลยนะครับผมไม่ใช่เล่นเลยเนี่ยนะนะฮะโอเคมาดูการฟันกันดีกว่าฮะ skill หรือว่าต่างๆแต่ว่าภาพมันอาจจะไม่สวยแต่ว่า skill เกมนี้อาจจะเท่ก็ได้นะฮะการฟันจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับจะไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะฮะนี่ แต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์ตอนฟันใส่คู่ต่อสู้นะครับนี่ ถือว่าแปลกแล้วก็เท่ดีนะมันเท่แบบแปลกๆว่ะนะฮะ ก็เท่อยู่นะแล้วก็ skill แรกเป็นการพุ่งครับเนี่ยเป็นการพุ่ง เป็นการพุ่งเป็นสายฟ้าสีม่วงอ่ะนะครับผมแล้วก็ skill 2โอ้โห ไอ้เหี้ย สวยอยู่นะ ดูดุดันดีว่ะนี่ skill แรกเป็นการ slash นะครับผมนี่ skill 2ทุบนะครับเฮ้ยดูดุดันอยู่นะ skill 3โอ้ยมาถึงก็ I am Atomic เลยนะครับ เฮีย โคตรโหด ดิ กลายเป็นไต้ฝุ่น atomic ไปแล้วนะฮะ โอ้โหแล้วมันนานด้วยนะครับแล้วก็แบบศัตรูที่โดนไปนี่คงจะโดนตอดแบบตอดยาวๆอ่ะนะฮะ โอ้ เฮ้ย ไม่ใช่ย่อยเลยนะฮะถ้าไปอยู่ในเกมใหม่นี่ภาพสวยเลยนะเนี่ย skill สวยอยู่ skill F skill V มีไหม โอ้ skill V เป็นการเปิดโหมดนะฮะเนี่ยเปิดโหมดซิกไอ <laughs> นะฮะ skill F ไม่มีนะครับนี่การฟันเหมือนเดิมไหม ถ้าไปอยู่ในโหมดถ้าไปอยู่ใน Blox Fruits ภาคใหม่เนี่ยเท่เลยนะ แม่นี่ skill แรก slash นะฮะ skill 2 tube นะครับเหมือนเดิมนะครับ skill 3 atomic นะครับมันน่าจะเหมือนเดิมเลยเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่าเหมือนเดิมเป้ามาครับมาดูกันนะครับ skill เปลี่ยนไปไหม skill ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเหมือนเดิมเป๊ะแต่ว่าเพออร่ามันทำให้เท่ขึ้นนะฮะแล้วก็ถึกขึ้นนะครับผม เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูซิกเบต้ากันดีกว่าครับเนี่ยซิกเบต้าก็จะแบบว่าเหมือน V1 เลยนะครับนะในภาคใหม่นะครับแล้วก็แบบว่ามันจะมี skill F นะครับนี่ skill F มันจะเปลี่ยนไปนะนี่มันจะมีแบบว่าท่านี้ด้วย นี่ ท่านี้สามารถแบบว่าจัดการคนที่อยู่ safe zone นะฮะ
仰ぎ見よ、そして知るがいい。地を砕き天をうがつ、我が至高にして究極たる最強無比の一撃を。
นี่นะครับโอ้โหนะฮะบอกเลยว่าพลังเนี่ยโคตรแบบว่าอันตรายนะครับเพราะว่าแบบว่ายังไงล่ะสามารถจัดการคนที่อยู่ใน safe zone แล้วก็วงกว้างด้วยแล้วก็ monster ที่อยู่รอบๆเนี่ยตุยหมดนะฮะ คือแบบว่าใครที่อยู่แถวนั้นน่ะตุยหมดนี่คือซิกเบต้านะครับที่แบบว่าเป็น V1 นี่แหละแต่ว่าต้องเพิ่มแหวนเข้าไปก็จะกลายเป็นซิกเบต้านะครับแล้วก็สามารถกด skill F ได้นะครับนี่ฮะสามารถมี cutscene เท่ๆเลยนะครับผมเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าภาคไหนดีสุดนะครับนะโอ้โหบอกเลยว่าเท่ทั้งสองภาคเลยนะฮะใจเนี่ยผมชอบภาคแรกกว่านะฮะแต่ว่าภาค2มันก็สวยดีนะแต่ว่าผมขอเลือกผู้ชนะคือภาคแรกแล้วกันนะครับภาคแรกมันสวยจริงนะฮะ ไม่รู้ว่าใครจะคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับแต่ผมชอบภาคแรกว่ะมันดูดุดันมันดูน่ากลัวดีนะครับนะครับแล้วก็ใครที่คิดเห็นยังไงก็สามารถเม้นต์มาได้ว่าจะตรงใจกับผมหรือเปล่านะฮะผมชอบภาคแรกว่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาดาบนะครับหรือว่าจะเป็นแบบว่า skill นะฮะดูมันเท่กว่าเยอะเลยอ่ะจริงๆนะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูดาบซิก V2 ทั้ง2 map กันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ map ใหม่กันดีกว่าฮะmap ใหม่ก็จะเป็นแบบว่าหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับซิก V2 นะฮะ จะเป็นดาบแบบว่ายาวๆแล้วก็ถ้าถือก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะการฟันนะครับ นี่การฟันก็จะเหมือน V1 เลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าคล้ายกันหรือเปล่าแต่น่าจะคล้ายกันนะครับนี่การฟัน skill แรกเลยนะฮะ skill แรกของ Sieg V2 นี่ เป็นการยิงคลื่นนะครับคุณผู้ชมเห็นเป้านี่เป็นการยิงคลื่นนะครับท่าแรก นี่ท่านี้ก็ถือว่ายิงไกลได้นะครับบอกเลยว่าแรงด้วย skill 2เป็นการ stun ศัตรูนะครับในการหยุดเวลานะครับ ท่านี้คือแบบว่าหยุดนานด้วยนะครับนี่นะครับแล้วก็ใช้คู่กับท่าหนึ่งเนี่ยโอ้โหเกี้ยนนี่ แล้วก็ต่อไปท่า3นะครับ ก็จะเป็นการเอา V1 เนี่ยครับมาแบบว่าเป็นท่า3นะครับ I am Atomic ของ V1 อ่ะนะฮะนี่ แล้วก็ระเบิด นี่แล้วก็หายไปนะครับโอ้โหนะครับแล้วก็ skill ต่อไปครับ skill V ฮะ skill นี้ก็จะเปลี่ยนไปนะเพราะว่าเป็น V2 นี่ skill V เนี่ยท่านี้โคตรเท่ คือเท่มากๆเลยครับนี่ฮะ เท่สุดๆไปเลย แล้วก็มีดาบแบบนี้นะฮะมองไกลๆนึกว่ากันดั้ม โอ้โหนะฮะนี่คือแบบว่าท่าตัว V นะฮะเอาละฮะมาดูท่าตัว F กันดีกว่าฮะท่าตัว F นี่ก็จะเป็นการตัดคอนะครับนี่เราต้องหาเหยื่อที่แบบว่าอยู่ตัวเดียวนะครับแล้วเราก็ตัดคอมันนี่นะฮะอย่างเช่นตัวนี้ จะเป็นการหยุดเวลานะครับแล้วก็แบบว่าทำการเดินผ่าน เท่านั้นแหละคอขาดนะครับนี่ฮะ ดุดันนะครับนี่ฮะ V2 ก็จะได้ความดุดันนะครับแล้วก็ได้ความเกรียนนะเพราะว่า skill ยิงไกลได้นะฮะนี่แล้วก็ท่า2ก็เป็นการ stun นะครับ ศัตรูที่โดนเข้าไปเนี่ยก็จะโดน stun นะครับ ขยับไม่ได้นะครับเนี่ย แล้วก็ฟันนะฮะ skill 3นี่ มันก็คล้ายๆ V1 เลยนะท่านี้นะ ไม่คล้ายเลยเหมือนเลย นี่ ต่อไปครับ skill 4ฮะ skill 4ให้ดูซ้ำอีกรอบนึงนะครับเผื่อจำไม่ได้ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับสำหรับซิก V2 นะครับผม ส่วนตัว F นี่ cooldown มันนานเกินไปก็เลยไม่ได้ใช้ให้ดูนะครับ แต่ยอมรับว่าท่านี้เนี่ยสวยจริง มาแรกๆที่ผมอึ้งเลยที่จริงครับนะครับผมแล้วก็ถ้าตัว F ก็แบบ cooldown นานนะครับเนี่ยเหลือ60วินะฮะ แต่ว่าก็คงจะแบบว่าเห็นกันแล้วแหละนะครับก็ไปดู V2 ของ map เก่ากันดีกว่า original นะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนเห็นมีคนล่ำลือกันว่าแม่งเท่มากเลยฮะอยากให้แบบว่าเอากลับเข้ามาอยู่ในภาคใหม่นะครับผมก็อยากจะเห็นแล้วดิผมก็ลืมมันสิว่า skill ของมันเป็นไงไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูดาบซิก V2 คลาสสิกกันดีกว่าครับนี่ฮะโอ้โหนะครับถ้าถือนี่เปลี่ยนไปนะเนี่ยนะ เป็นการถือแล้วก็มือเหน็บหลังนะครับนี่ฮะเหมือนปวดหลังเลยอะนะฮะนี่โอ้ถือว่าเท่ใช้ได้ครับหน้าตาดาบก็เหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ หนาๆบางๆนะครับแล้วก็ยาวๆนะครับถือว่าเท่เลยนะหน้าตานะครับการฟันก็จะคล้าย V1 เลยนะครับนี่ แต่ถ้าฟันนี่มันจะเปลี่ยนไปเลยอะนะครับดูดินะฮะมีแบบว่าเอฟเฟกต์สีม่วงนะครับ นะฮะเดินฟันได้เลยนะครับนี่ซอยเท้ายิกยิกอ่ะ skill แรกแล้ว skill แรก โอ้ย skill แรกเป็นการหยุดโอ้ เป็นการหยุดเวลาแล้วก็แบบว่าวับไปวับมาฟันนะครับว้า เฮ้ย ดุดันมาก โอ้ ศัตรูมันไม่ทันรู้ตัวฮะเนี่ยว่ากำลังโดนเราเล่นงานอยู่นี่ มันแบบว่าทุกอย่างมันเร็วมากเลยครับนี่ฮะเฮ้ยแถม cooldown โคตรเร็วเลยว่ะนะฮะ เฮ้ย cooldown โคตรเร็ว skill 2 skill 2มาดูกันนะฮะเดี๋ยวรอ monster เกิดก่อน มาแล้วนะ skill 2อ๋อนี่ถ้าไม่รอ monster นี่คือแบบว่า
どうした。まだここからだ。
สงสัยจะไม่ได้แบบว่าผลนะฮะนี่ โอ้โห ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโหดเลยฮะ โหเอฟเฟกต์ตอนฟันครับมีเลือดด้วยครับแล้วก็แบบมีสีม่วงฟุบฟุบฟับเออหือนะครับเท่จริงครับนี่ท่านี้ถ้าเล็งไม่โดน monster นี่คงจะไม่ได้ผลนะครับนี่
どうした。まだここからだ。
นี่ แล้วก็ฟัน เนี่ยชอบตอนตัดนะครับตอนตัดเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยที่จริงครับ โอ้โหนะฮะเหมือนไปท่าตัดคอของซิก V2 ใน map Blox Fruits ใหม่เลยนะฮะแต่นี่มันแบบตัดตัวเลยอะนะฮะ skill 3มาแล้ว โอ้ อันนี้น่าจะเป็นการเอาท่า3ของ V1 มาใช้แน่นอน <laughs> เหมือนใน Blox Fruits ภาค2เลยนะฮะเหมือนเทียบกันเลยนะฮะอ่ะต่อไปฮะก็จะเป็นแบบว่าท่าตัว V นะครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจอดำหรือเปล่านะครับอ่ะมาดูท่าตัว V กันเลยดีกว่าครับ skill V
我が名はシャドウ。
ว้าว
影に潜む影を狩る者。
เฮ้ย อ้าวแปลงร่างเฉยๆเหรอ นี่ฮะแล้วก็แบบผ้าคลุมสะบัดด้วยอ่ะดูดิ เนี่ยเวลาเดินมันสะบัดเนี่ย ผมจำได้ผมเคยเล่นนะครับนี่ผ้าคลุมสะบัดนะครับ skill เปลี่ยนไปไหมมาดูกันครับนี่ เฮ้ยท่าแรกนะครับไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับแต่โหดเหมือนเดิมครับ ส่วน skill 2ต้องมีศัตรูต้องมีศัตรูนะครับ skill 3 I am Atomic เฮ้ยแต่ว่าท่านี้มันอะไรเนี่ยแป๊บนึง กดท่า3แล้วเปลี่ยนไป บีบคอชัดดาบ I am Atomic เหมือนรวบรวมพลังไว้ที่ดาบเป้า
Atomic.
โอ้โห สุดยอด เฮ้ยมันสุดยอดมาก นะฮะ จะบอกว่าที่กว่าภาคใหม่ก็อาจจะเป็นจริงนะ <laughs> ที่มากเลยครับผมนี่ ตัว V นะครับเป็นการแบบเปิดโหมดนะครับนี่เปิดโหมดหรือว่าใส่ผ้าคลุมนี่แล้วก็กด skill C เนี่ย skill เปลี่ยนส่วนตัว F นะฮะตัว F ไม่มีครับเปลี่ยนแค่ท่า3โอ้แล้วโอ้โหทำไม cooldown มันเร็วจังวะเนี่ย cooldown เร็วมาก โคตรโหดโคตรอันตราย
Atomic.
โคตรโหดโคตรอันตรายโคตรตึงนะ ศัตรูที่เห็นกลัวเลยอ่ะกลัวเลยอ่ะนะนะครับโอ้โหนี่ผ้าคลุมสะบัดไปมามีท่าฟัน warp โอ้โห perfect ว่ะนะฮะ เอาละครับได้เวลาแบบว่าตัดสินกันดีกว่าครับว่า V ไหนจะชนะนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมี skill F ไหมนะครับมันน่าจะมี skill แค่นี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมลองแบบว่า reset ตัวก่อนนะครับมันอาจจะมี skill F ก็ได้ดิไม่มีใช่ไหมนะฮะไม่มีโอเค skill B ก็ไม่มีก็จะมีทั้งหมด5 skill นะ กดตัว V แล้วก็แปลงร่างแล้วก็กด skill C ก็จะกลายเป็น5 skill นะฮะอ่ะได้เวลาตัดสินกันแล้วครับว่า V1 ไอ้ V2 นะครับ V2 ใน map ใหม่เนี่ยนะครับนะกับ map เก่าเนี่ยอะไรมันเท่กันนะครับ โดยส่วนตัวผมนั้นนะครับผมคิดว่า ผมให้ map คลาสสิกนะผม map เก่าเนี่ยแหละแม่งเท่จริงครับ map ใหม่ไม่ใช่ไม่เท่นะแต่ map ใหม่เหมือนแบบยังไงล่ะเอฟเฟกต์มันอาจจะแบบ ดูไม่ดุดันเท่าไหร่นะครับดูแบบว่า chill เกินไปนะครับแต่ว่าอันนี้มันดุดันอ่ะ มันแบบจู่โจมเลยอ่ะนะครับมันก็เลยดูเท่ดูตึงนะครับ แม่มันเท่จริงๆคุณผู้ชมนะฮะดาบซิกภาคนี้นี่สุดยอดไปเลยนะครับถ้าไปอยู่ในภาคใหม่จะบอกเลยว่าโคตรโหดอ่ะนะฮะอ่ะคลิปนี้นะฮะก็มีประมาณนี้แหละครับสรุปคือพลังของ V1 V2 นะครับในภาคคลาสสิกเนี่ยชนะทั้ง2พลังเลยนะฮะ ขนาดซิกเบต้า V1 ในภาคใหม่นี้ก็ยังสู้ภาคแรกไม่ได้ แม่แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าภาค2ไม่ดีนะภาค2ก็ดีสุดๆไปเลยนะแต่ว่า ผมรู้สึกว่าภาคนี้มันเท่แล้วก็ดูแบบมีอะไรมากกว่าดูแบบมีน้ำมีนวล เอาง่ายๆคืองงไหมนะครับมันเท่กว่าจริงๆอ่ะโอเคก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบภาคไหนนะครับนะไม่ว่าจะเป็น V1 V2 เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เอาละครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า